คำว่า 最后 最后 และคำว่า 终于 终于 ทั้งสองคำนี้มีความหมายแปลว่าในที่สุดเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งสองคำนี้ก็มีความหมายและการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ เรามาดูความแตกต่างของทั้งสองคำนี้กันค่ะ เริ่มกันที่ชนิดของคำนะคะคำว่า 最后 คำนี้จะเป็นคำนามค่ะ มีความหมายแปลว่า ในที่สุด สุดท้าย ตอนท้าย หรือว่าตอนจบ 最后 จะใช้กล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลา ตามลำดับก่อนหลัง โดยที่คำว่า 最后 จะใช้นำหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนท้าย หรือว่าท้ายที่สุดนะคะ ส่วนคำว่า 终于 คำนี้เป็นคำวิเศษค่ะทำหน้าที่ขยายคำกริยา คำนี้แปลว่าในที่สุดเหมือนกันค่ะ โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับลำดับเวลาหรือว่าลำดับก่อนหลัง แต่จะใช้เมื่อผ่านเหตุการณ์ ความยากลำบาก หรือว่าความพยายามมาแล้ว และเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่า 最后 และคำว่า 终于 กันค่ะ 先放牛奶，然后放鸡蛋，最后加一点水。先放牛奶，然后放鸡蛋，最后加一点水。先放牛奶，然后放鸡蛋，最后加一点水。ใส่นมก่อน ตามด้วยไข่ และสุดท้ายเติมน้ำเล็กน้อย ตัวอย่างประโยคนี้จะชัดเจนในการเรียงลำดับก่อนหลังเลยนะคะ ก็คือส่วนแรก先放牛奶คำว่า先แปลว่าก่อน ใช้นำหน้าคำกริยานะคะ ก็คือคำว่า放放ก็คือใส่ ใส่ลงไปหรือว่าวาง牛奶แปลว่านม先放牛奶ก็คือใส่นมก่อน然后แปลว่า ต่อมา จากนั้น放鸡蛋ใส่ไข่最后และสุดท้าย ลำดับสุดท้าย加คำนี้แปลว่าเติมนะคะ一点水ก็คือน้ำเล็กน้อย最后加一点水และสุดท้ายเติมน้ำเล็กน้อย ตัวอย่างต่อไปนะคะ他最后一无所有。他最后一无所有。他最后一无所有สุดท้ายเขาก็ไม่เหลืออะไรคำว่า一无所有คำนี้เป็นสำนวนนะคะ แปลว่า ไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไร他最后一无所有สุดท้ายเขาก็ไม่เหลืออะไร หรือจะแปลว่า ในที่สุดเขาก็ไม่เหลืออะไรก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้มาแนวคนติดซีรีส์นิดนึงค่ะ最后男主女主不在一起。最后男主女主不在一起。最后男主女主不在一起。ตอนจบพระเอกกับนางเอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน คำว่าหนานจู่หนีจู่อันนี้เป็นศัพท์ละครเลยนะคะ มาจากคำว่าหนานที่แปลว่าผู้ชาย จู่คำนี้แปลว่าเจ้าของค่ะหนานจู่จะแปลว่านักแสดงนำชายหรือว่าพระเอก ส่วนคำว่าหนีจู่ก็คือนางเอกนั่นเองค่ะปูใจอี้ฉีแปลว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหนานจู่หนีจู่ปูใจอี้ฉีพระเอกกับนางเอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็คือจบแบบเศร้าๆนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นคำว่าจุ้ยโฮยังใช้นำหน้าคำนามต่างๆ เพื่อแสดงว่าเป็นสิ่งสุดท้ายด้วยนะคะ ซึ่งคำว่าจงหยีไม่สามารถใช้ในไวยากรณ์แบบนี้ได้ เช่นตัวอย่างนี้ค่ะ最后一天最后一天มีความหมายแปลว่าวันสุดท้าย最后一句最后一句最后一句ประโยคสุดท้ายคำว่าจี้มาจากคำว่าจี้จื่อที่แปลว่าประโยคค่ะ และมาที่ตัวอย่างการใช้คำว่าจงหยีกันนะคะ ตามที่บอกมาก็คือเป็นการผ่านเหตุการณ์ ผ่านความพยายาม หรือว่าผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่ะ我们终于在一起了。我们终于在一起了。我们终于在一起了。ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน เมื่อกี้จบแบบเศร้านะคะ ก็คือพระเอกนางเอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าตัวอย่างนี้จบแบบ happy ending ค่ะ ในประโยคนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มีการเขียนเอาไว้ แต่เราดูจากคำว่าจงหยีก็สามารถอนุมานหรือว่าคาดเดานะคะ ว่ากว่าจะได้อยู่ด้วยกันต้องผ่านความพยายาม หรือว่าความลำบากค่ะ我们终于在一起了ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน他终于招供了。他终于招供了。他终于招供了。ในที่สุดเขาก็สารภาพผิด ประโยคนี้ก็เดาได้อีกนะคะว่ากว่าจะสารภาพต้องผ่านการคาดคั้น การสอบสวน จนในที่สุดจงหยีเขาก็สารภาพคำว่าสารภาพผิดนะคะ ก็คือคำว่าเจ้ากงเจ้ากงแปลว่าสารภาพผิดค่ะ 我们终于来到中国了。我们终于来到中国了。我们终于来到中国了。ในที่สุดเราก็ได้มาถึงประเทศจีน อันนี้ก็คาดการได้อีกเหมือนกันนะคะ ว่ากว่าจะมาได้ต้องผ่านเหตุการณ์หรือว่าความพยายามต่างๆมากมายคำว่าหลายเต้าคำนี้แปลว่ามาถึงนะคะ และคำว่าจงกัวคำนี้แปลว่าประเทศจีน我们终于来到中国了ในที่สุดเราก็ได้มาถึงประเทศจีน你终于回来了。你终于回来了。你终于回来了。ในที่สุดคุณก็กลับมา และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ我终于发音的对了。我终于发音的对了。我终于发音的对了。ในที่สุดฉันก็ออกเสียงถูก ประโยคนี้เหมาะมากนะคะสำหรับคนฝึกภาษา โดยเฉพาะการเรียนภาษาต่างประเทศค่ะ ที่ต้องฝึกออกเสียงในคำที่เราไม่คุ้นเคย ก็ต้องใช้ความพยายามและใช้เวลานะคะ ดังนั้นคำว่าจงหยีจึงเหมาะสมคำว่าฟายิน ฟายินคำนี้แปลว่าออกเสียงหรือว่าการออกเสียงค่ะคำว่าตะเป็นคำขยายคำว่าฟายินนะคะ แปลว่าได้ และคำว่าตุ้ยแปลว่าถูกนะคะฟายินแต่ตุ้ยละออกเสียงได้ถูก หรือว่าออกเสียงได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ